สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจุนพันล้านนะครับ เอาพระสมเด็จฐานแซม วัดบางขุนพรหมนะครับ กุเก่านะครับ ดูนะครับ ดูเนื้อหาครับกุเก่า พิมพ์นี้นักเลงพระสมเด็จรุ่นเก่าเขาเล่นกันนะครับ แต่สมสมัยนี้ไม่ค่อยเจอแล้วนะครับ พิมพ์อย่างนี้นะครับ พิมพ์ทรงแบบนี้ พระองค์นี้เลี่ยมทองมานะครับ ผมแกะมาจากเลี่ยมพลาสติกเลี่ยมทองมานะครับ ดูนะครับทำไมถึงเป็นพระที่เซียนรุ่นเก่าเขาเล่นกันนะครับ ให้ดูนะครับ ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ดูซุ้มนะครับ นี่นะครับ ซุ้มขึ้นมานะครับ ไล่ขึ้นมา นี่เขาเรียกซุ้มกอไก่นะครับ ตัวกอไก่นะครับ โยแบบตัวกอไก่นะครับ ดูไหมครับ ดูรูปทรงนะครับ เนี่ยนะครับ ลักษณะแบบพิมพ์เนี่ยนะครับ เหมือนกอไก่นะครับ เป็นพระที่สมเซียนรุ่นเก่านะเขาเล่นกันนะครับ พิมพ์นี้ครับ พิมพ์ทรงเขาเรียกพิมพ์ทรงซุ้มกอไก่นะครับ องค์นี้มีชำรุดบิ่นอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงซุ้มตรงนี้นิดเดียวนะครับ ที่เหลือสมบูรณ์หมดนะครับ จะเป็นคราบเดิมๆนะครับ แม้จะถูกเลี่ยมทองมานะครับ กันน้ำมานะครับ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำมานะครับ จากกรอบทองมา เนื้อหาเขาก็ยังจัดจ้านอยู่นะครับ แสดงถึงพระที่มีอายุนะครับ เก่าแก่นะครับ เนื้อหามวลสารครับ สีขาวฟ้าคาบฝ้าลายังอยู่นะครับ อยู่ครบนะครับ นี่ครับตำหนินะครับ ตรงฐานนี้นะครับริ้วรอยลานแตกนะครับ เดิมๆนะครับ สวยงามนะครับ ครับมาดูด้านหลังกันนะครับ อันนี้คือด้านหลังของพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับองค์เมื่อกี้นะครับ นี่คือด้านหลังนี้เลี่ยมกันน้ำไว้นะครับพลาสติกกันน้ำแต่ว่าด้านนี้จะสัมผัสกับผิวหนังของเรานะครับ ให้เกิดคราบฟองเต้าหู้นะครับ ยังอยู่นะครับ หลังพระนี่นะครับ มีรอยปีแยกนะครับ แตกนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ถึงความชัดเจนและสวยงามของด้านหลังของพระนะครับ นี่คือแสดงถึงเนื้อหาที่มีความเก่านะครับ ชัดเจนเนื้อหาชัดเจนนะครับ มีคราบราคราบฝ้า คราบฟองเต้าหู้นะครับ อยู่ครบนะครับ องค์นี้ด้านหลังนะครับ นี่แหละครับพระเก่า จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือพระ ฐานแซมกุบางขุนพรหมนะครับ เป็นพระที่ ยุคเก่านะครับที่เซียนรุ่นเก่าเขาเล่นกันนะครับ ครับนี่คือพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ กุบางขุนพรหมนะครับนี่คือพิมพ์ทรงฐานแซม พิมพ์ กอไก่นะครับดูนะครับพิมพ์ทรงอันนี้เขาเรียกว่ากอไก่นะครับ ซุ้มกอไก่ ที่เป็นเซียนรุ่นเก่าเขาเล่นกันนะครับ สมัยนี้จะไม่ค่อยเจอแล้วนะครับพิมพ์ทรงแบบนี้นะครับเพราะหาเก็บ หาดูได้ยากขึ้นนะครับ วันนี้ผม จุนพันล้านเอามาแนะนำให้ท่านได้ดูและได้ศึกษากันนะครับคือพิมพ์ทรงที่ เซียนรุ่นเก่าเล่นกันนะครับพิมพ์นี้ฐานแซมพิมพ์กอไก่นะครับนี่นะครับที่มาที่ไปกอไก่นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจากผมจุนพันล้านนะครับ